เอกโอ้ค่ายใหญ่ ค่ายใหญ่ครับค่ายใหญ่เจอค่ายใหญ่ครับ
เอาละครับขยับเบียดเข้ามานะครับดูครับนี่ครับแข้งขวา
อ่ายกสองครับ
บวกครับสันติราช
สันติราชเพชรเอก
มาดูครับโหนแล้วครับ
อ๋อ
ทศพัฒน์แยกครับ ยกที่สองเริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมครับมาดูว่า เกมยกนี้จะเป็นยังไง
จับตาดูให้ดีค่ะ
เอาครับซ้ายเจอซ้าย คนละตุ้มสองตับ
สันติราชทีเด็ดโล่เงินนะพี่แดงน้ำเงินก็เพชรเอกสจิตประเสริฐ
ต้องบอกว่าคู่นี้รักพี่เสียดายน้องครับ
คู่เอกแล้วก็พี่น้อง นี่คู่เอกคู่นำของเราปิดท้าย
รักพี่อาจจะเสียดายน้องรักน้องอาจจะเสียดายพี่ แต่ต้องรัก ข้างใดข้างหนึ่งแหละครับ
ยกสองไปครับสามพัน
ครับอาจารย์บอยอภิชาติวันนี้ก็มาประชาสัมพันธ์ด้วยตัวเองแหละครับหกกรกฎาคมครับพี่น้อง แฟนพันธุ์แท้อยู่ในรูก็อยู่ไม่ได้ครับต้องไปช่วยอาจารย์บอยครับ
ห้ามอยู่ในรูครับวันที่หกต้องออกจากรูครับ อยู่ในถ้ำก็ต้องออกจากถ้ำนะครับ
เอาละครับดู
คู่มวยคัดสรรไว้ดีมากๆนะ
ขยับเดินขยับเดินขยับเปลี่ยนบ้างครับสันติราชครับรุ่นพี่ สาย ผ่านเบอร์แข็งๆมาด้วยกันทั้งคู่นะครับ
สันติราชทีเด็ดโล่เงินน้ำแดงน้ำเงินก็เพชรเอกสจิตประเสริฐ
เอาละครับทางด้านเพชรเอกนี่เคยเจอกับ เอกบุรพาโอลูกหมูมาแล้วนะครับไม่ธรรมดารายนี้
แดงนี่ซ้อมอยู่วินอุบลน้ำเงินนี่ซ้อมอยู่สอจิตประเสริฐครับ
ดูการขยับเดินซ้ายยังปิดบังอยู่ครับให้น้ำสักครู่ครับ
ครับ ผ่านไปอีกหนึ่งยกนี่
ฝั่งแดงนี่มี เสื้อเขียวนี่ก็นักมวยนะสวยน้ำเงินนี่ก็เสื้อขาวครับก็ลุ้นก็สวยเหมือนกันนะครับ
ขุนแผนแดนนนคูนนะช่วงนี้ก็ ทำธุรกิจเสริมนะขายทุเรียน เออโซนโน้น แล้วก็โซนทางฝั่งนี้ก็โชคการุณวิศวะ
ฝากฝากขุนแผนครับ เมื่อประมาณสักห้าโมงกว่าๆครับพี่น้องทางช่องจอมนี่อยากกินทุเรียนอยากกินทุเรียน ออลองเอาไปสักสองตันเด้อขุนแผน
น่ะ จะให้เหยี่ยวดำให้ให้เหยี่ยวดำไปส่งนะ
ทางอำเภอ แถวแถวช่องจอมแถวกาบเชิงนะครับ ช่องบกเขามีเขามีเยอะสวนสวนทุเรียน
อ่า <laughs> วิเชียรบัวเงินไหมอืมโชคกับไผ่คุณแผนโชคกับคุณหนุ่ยบ่ โอ้ เอาเงินมาจำมาขึ้นเนาะ เจอกันแน่นอนบอกเมื่อไหร่เพราะ เบิร์ดเดย์ท่านสารวัตรโลเงินนี่ล่ะคุณแผนกับวิเชียรบัวเงิน
ผมนี่กิดกดหัวใจกดไลค์ตลอดนะพี่เทียนบัวเงินนะแม่แกลงแกลงแต่ละภาพนี่มีมีความหมาย โพสแต่ละโพสนี่มีความหมาย นะมาดูยกที่สามนะครับสามพันสันติราชแดงน้ำเงินนี่ทางด้านของ เพชรเอก
เอาละครับเกมยกที่สามเริ่มแล้วครับพี่น้อง มาดูว่ายกนี้ของจริงล้วนๆใครทำได้ดีกว่าครับ โอ้ เพชรเอกสลับดอกแทงไปทีนึง สันติราชกางขาแล้วกันแขนเอาไว้ เก็บอาวุธเกี่ยวแขนซ้าย เอาละครับนี่ครับ สันติราชนี่ก็เคยเจอกับ นารุโตะมาแล้วนะครับ
เออ
นี่โอ้
วันนี้เจอเพชรเอกครับสันติราช อุ้ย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 นี่
เอาละครับโยกเข้าไปหาครับเพชรเอก
โอ้วันนี้มี
แข้งขวาของสันติราชเอาโหนโหนโอ้โห
อืม ยก
อาจจะ
โอ้
เบรกได้ก็ให้เบรกนะครับหัวใจจะได้หล่อครับ
ทุกวันนี้นี่น้ำใจนักกีฬาต้องมีนะคะ
เอาละครับหนึ่งสองแข้งขวา ซ้าย ซ้ายขวามา ยกนี้ขับเคี่ยวชิงชัยแล้วครับ อาวุธเริ่มเยอะขึ้นครับยกสาม เปิดฉากเปิดเกมครับนี่แข้งขวาเพชรเอก สันติราชโยก เอาจับเท ยังไม่ลง คู่นี้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบครับมีการชั่งน้ำหนักเรียบร้อย อ้าว ดูสายไฟด้วยนะครับ มีสายไฟ
สันติราชครับเพชรเอกครับนี่ยกสาม
ทีมงานเอสอาร์ วาย แอล อี ดี ครับ
อ่าดูด้วยนะครับ
ไปดึงออกหรือเปล่าครับเสียบให้หน่อย โอ้เอาเท เท โอ้ น้องเทพี่แล้วตอนนี้ พักสักครู่ครับ ในคู่สุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ผู้สั่งลาให้พี่น้องเดินทางกลับนะครับ ท่านที่เดินทางกลับตอนนี้ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับคลาดแคล้วปลอดภัยถึงบ้านถึงที่พัก
ก็จนกว่าจะเจอเจอกันใหม่แล้วกันแล้วก็ข่าวข่าวเปรียบมวยที่เราแจ้งไปก็ติดตามนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับเวทีมวยชั่วคราว
อ่า
ลานร้อยพันบัวของ ลานห้างเซ็นทรัลอุบลราชธานีด้วย เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายเหลืออีกสองยกนะคะสี่กับห้า ขอบคุณคุณวิญญาศรีธัญรัตน์นะคะ โปรโมเตอร์คัตเตอร์ที่ สามจุดสอง มวยไทยรากหญ้าสู่สากลซีซั่นสาม
อ่า คาดว่าปีหน้าก็จะได้จัดอีกนะครับโปรโมเตอร์วิทยาของเรา
ค่ะ
อ่า ขอบคุณทางการกีฬาแห่งประเทศไทย เออรอบเออปีนี้เนี่ยเออยังมีรอบคัดเลือกอีก ครับโอเคครับ อ้าว ดีใจกับโปรโมเตอร์วิทยาด้วยนะ
อ้าวตุ๊กตาเจ้าคือสุ่มมาเจ้าคือบ่เห็นผักเข้า
เออ
อ่า <laughs> โอ้ค่ะ
เอาละครับยกทำคะแนนยกสี่ ทำคะแนนเยอะๆยกนี้
อ้าวชมชมชม
เด้งตี โอ้สันติราช อ้าวช่วยนักมวยหน่อยช่วยนักมวยหน่อยเออ
สันติราชครับแดงเพชรเอกน้ำเงินครับยกสี่
เอาไว้มา ล็อกเอวครับสันติราช รวบใต้ปีกนี่ ตอนพญาไกรวินบอกเร็วเร็วเร็ว
เอาเอาเอาเร่ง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 
เด้งตีซ้าย โอ้นี่ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์บอยนนท์คุณครับโอ้โหคุณหมอ
อ้าวขอบคุณอาจารย์บอยด้วยโอ้ยบางเนี่ย
โอ้ เอาเอาเอา โอ้
ไปเลยครับยาวเลยครับ
ว้ายว้าย โอ้จบครับจบครับ
จบยกสี่